มาเจอครับผมรังใหญ่อยู่นะ แต่ตัวไม่ออกหากินเลยนะครับ ไม่ออกหากินนะครับผม แล้วก็น้ำนะครับน้องๆที่บอกถามว่ามิ้มดูยังไงถึงมีน้ำนะครับน้องๆสังเกตข้างบนกิ่งเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ไม่อูมเหมือนคลิปที่ผมลงไปเลยนะครับ ถ้าอูมนะแสดงว่ามันก่อ ก่อหลอดล้วงนะครับผมแล้วก็ จะทำหัวน้ำอันนี้แฟบครับคือไม่มีน้ำมีก็มีนิดเดียวนะครับ รังทรงแบบนี้แก่แล้วนะครับ ก็ปล่อยนะครับผมอย่างนี้ไม่ไม่ต้องไปตัดนะครับเรารอให้มันมีน้ำนะครับผม รังแก่ไม่อร่อยนะครับแล้วก็ถ้าผูกรังไว้อีกอ่ะก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วก็มี ตัวที่ว่าจะกัดกินรังผึ้งรังมิ้มหรือว่าผึ้งเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ผีเสื้อกะโหลกหรือว่าผีเสื้อกลางคืนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ครับตัวร้ายนะครับผมคอยวางไข่นะครับในรังผึ้งหรือว่ารังมิ้มนี่แหละ ที่น้องๆเห็นว่าเป็นหนอนเยอะๆนะครับหนอนตัวใหญ่ๆที่มันใช้รังผึ้งเป็นหยากไย่นะครับผมตามกิ่งหรือว่ากลางรังอะไรเงี้ยผึ้งรังขาดบ่อยนะครับผมหรือว่ามิ้มก็ขาดนะครับถ้าตัวหนอนเยอะถ้าวางไข่เยอะๆนะครับอ่าแล้วมันก็กัดกินทั้งตัวอ่อนของตัวผึ้งแล้วก็ตัวหนอนนะครับแล้วก็น้ำหวานก็กินนะครับผมคือไม่ได้ออกมากินข้างนอกนะกินอยู่ข้างตูดเขาเรียกว่าก้นนะครับก้นรังนะฮะอ่ามันจะมีสองฝั่งเนาะรังผึ้งนะครับมันจะใช้อยู่ตรงกลางแหละกัดกินจนเจริญเติบโตนะครับผมแล้วก็ฟักเป็นดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อนี่แหละนะครับผมอันนี้คือผีเสื้อกลางคืนหรือว่าผีเสื้อกะโหลกนะครับจะแอบมากลางคืนแล้ววางไข่แล้วก็เฉยเลยนะครับผมไปครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม หาไปเรื่อยๆวันนี้มาสองคนนะครับ